สวัสดีครับเนเน่ครับ
สวัสดีค่ะ เนเน่ ธนิดา อัครวุฒิค่ะ อายุ 19 ปี ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒคณะศิลปกรรมศาสตร์ เอกดุริยางคศาสตร์สากลเครื่องมือเอก Voice Classic อยู่ชั้นปีที่ 2 ค่ะ เหตุผลที่มาแข่งขันในรายการนี้นะคะ เพราะว่าอยากทำตามความฝันตัวเองค่ะ ตอนเด็กๆ หนูมีความฝันว่าอยากเป็นนักบัลเล่ต์ค่ะ แล้วความฝันหนูก็ต้องจบลงค่ะ เพราะว่าหนูเกิดอุบัติเหตุทำให้ไม่สามารถใช้ข้อเท้าได้เหมือนแต่ก่อนค่ะ หนูหกล้มค่ะ แล้วก็เอ็นข้อเท้าอักเสบเรื้อรังค่ะ คุณหมอก็เลยให้เลิกเต้น แล้วอยู่ดีๆเหมือนความฝันเราก็ดับลงไปเลย ก็ร้องไห้กับคุณแม่หนักมาก เป้าหมายในการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ หนูอยากทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เนเน่ด้วยนะคะ
Idol Paradise.